ในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับ หุ่นยนต์ถือว่ามีบทบาทอย่างมากในการเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าเราเห็นภาพชัดอย่างเช่นเรื่องของการประกอบรถยนต์ หรือแม้แต่นะครับโรงเลี้ยงไก่นะครับ ดังนั้นใครที่จบวิศวะหุ่นยนต์ก็จะเข้าไปควบคุมดูแลนะครับ control นะครับรวมไปถึงสอนหุ่นยนต์เหล่านั้นให้ทำงานตามความต้องการของอุตสาหกรรมนั้นๆด้วย สี่ ปีในการเรียนวิศวะหุ่นยนต์นะครับ ปี หนึ่ง ก็จะเริ่มเรียนเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ รวมไปถึงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เริ่มรู้พื้นฐานแล้วนะครับ พอเข้าสู่ปี สอง ครับ จะเริ่มเรียนเรื่องของโครงสร้างของหุ่นยนต์ การพัฒนาระบบโปรแกรมต่างๆ เข้ามานะครับ พอปี สาม ครับ จะเริ่มเอาเรื่องของฝั่งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์มารวมกัน การเขียนโปรแกรมฝังเข้าไปในส่วนของตัวของฮาร์ดแวร์ เรื่องของการควบคุม control ตัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ สุดท้ายครับปี สี่ ครับ ตอนนี้ต้องลงมือไปฝึกงานครับนำความรู้ที่มีลงพื้นที่จริง นี่คือวิศวกรหุ่นยนต์ที่จะรองรับเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับ